สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแอนเฟมิลี่นะคะ วันนี้น่าจะเป็นการแบบ relax นะ
ค่ะยินดีต้อนรับสู่ช่องน้ำเสือภาษา
เบาๆเนาะนะคะ
Channel นะคะ ข้าเจ้าเฮ็ดอีห้ยังกันเนาะอยู่นี่
อุ ย ดูฉัตรสวยงามมากเลย ฉัตรสวยงามมาก16ชั้น9ชั้น7 ชั้น
ตั้งเสร็จหมดเรียบร้อยนะคะฉัตรเงินฉัตรทองนะคะ
โอ้โหรู้สึกว่าวัน
เสร็จหมดเรียบร้อยแล้ว
อันนี้ก็ทำเสร็จเร็วเนาะ นะเวที ที่ตั้งแท่นพานบายศรีก็เสร็จแล้ว
เสร็จแล้ว ปูไม้อัดเสร็จปูพื้นเสร็จเรียบร้อย
อืม อืม
มองนี่ข้าเจ้าเฮ็ดอีหยังกันสะ
อืม
โอ้ยกินสมบัง
อืม นะ
ทางคุณก็เฮ็ดเวียก
นี่
ไปบ่ได้อู้งานหัวตะเลิกงาน
ปาด 16ชั้นสวยงามมากๆเลยนะทุกคน
บ่แม่นดอก
รอเวลาอยู่เที่ยงครับ
บ่รอเวลาดอกคนเที่ยงครับ
ว่าเวลาเที่ยงบ่จังออกงานนะ
นั่งขาอยู่หันเลยอีพอ
แปลงที่สอง
นี่ภาษาดู
ก่อกวนการช่างบ่ฮะ
ที่แท่นพัน แท่นใส่พานบายศรี
โอ้
เสร็จแล้วพี่น้องใหญ่มาก
ปาดใหญ่ค่ะ เนาะ
ใหญ่มากเลยนะดูนะ
ใหญ่มากนี่สิ มาดูอัน ช่างมานี่ก่อกวนการช่างบ่
อืม อืมช่างยังบ่แล้ว
ป้าเฮ็ดหยังกันออแอออแออยู่
อืม นะ ใส่
หัวหน้าทีมนี่พาลูกน้องออแออยู่
ไอ้ที่ไว้อัดใส่เมื่อวานเนี่ย
ปาดอ๋อนี่ไงภาษาข้างบนใส่แล้วนี่
นี่ล่ะเนาะ
ทีมงานเที่ยงทำไหม
มันเที่ยงเหรอ
มันเที่ยงยัง
มันเที่ยง
เนี่ย
เออนี่กันนี่ถ้ากันทำหมดนี่
นี่ภาษา
สบายค่ะ
นี่กิดะเฮ้ย
บอกโอ้ดีแล้ว
เออ
โอ
มันเที่ยง้ไปนี่
นู่นนะคะ
ยัง
นะ
ใส่ฝ้านะ
เราคอยจะเฮ็ดให้ยังล่ะเอานั่ง
ศาลาตั้งพระ สวยมากเลยนะทุกคน
ได้ยินแต่เสียงได้อยู่ใส่ก็ได้โพด
นี่นะ
ไอซีรีเวอร์เรือแรง
โพ
ฮะ อะไร
แรง
ริเวอร์
บุ้ย
โอ้ย
หนุมันคือหัวหยองแท้หนุ
ทีมแตกแล้ว
เอาลูกไผ่น่ะเดี๋ยว
อันไหน
แตกดอกมันเป๋มากเลยโอ้ย
ลูกไผ่น่ะ เฮ้ลูกเจ้าเด้อนี่
มาซื่อ
ลูกแม่
หนู
ป้า
หนูแม่เจ้าบอกทำไมเจ้าหัวหยองแท้
กล้าเว่า
น้องคอยก็ว่าอยู่ไอ้มืดจักได้น้ำไผ่บ่นี่
เออลูกคักแท้
เออ
เสื้อพอหรือเสื้อแม่มนี่เหรอ
ลูกมันก็หัวหยองแนวแต่ว่า
ให้มัน
ฮะดู
ได้มันน้ำเพิ่นแท้ๆเพิ่นยังมาเบาเฮาอยู่เลย
ลูก เสื้อพอหรือเสื้อแม่มเนี่ยเอา
กูยอม
ถามดู
เออ คำถามนี้
นั่น
ถามมาได้ยังไงเนี่ย
ตามกล้าถามนะเจ้าเนาะมึงคือหัวหยอง
เพิ่นเอาให้เฮามาแท้ๆมันยังมาทวงเฮาอยู่เลยเดี๋ยวนี้นะ
เจ้ากล้าตัว
เออเอาลองไปนั่งไกลนำกันเด้ไป
เอา
ไปไผ
อันนี้มัดอยู่ดิ
อ๋อ
มัดไว้อยู่ ยองก็ได้
ไม่ยังก่อนเอาเพลงไม่ค่ายบัตเตอร์ไหม
ตอนนี้ช่างขึ้น
ไม่ใช่
เฮ็ดหยังเอาอยู่บ่เปิด
แล้วนะ นี่นะคะ
เนาะ
พาดงามเนาะพี่น้องเนาะ เออ
พากันเป็นอย่างไร
นี่นะ
นี่งานเก้านี่ล่ะ
นั่งเล่น
เฮ็ดหยัง
นั่งเล่นไอ้สีราคานั่น
นั่งเล่นนั่งคุ้ม
ไม่
เขาเลยแหละ
งานเขายังมาแล้วนะนี่เพราะเขาใส่
จะเป็น
ไอ้เพื่อนมันจะไปยิงตัวยิงรถตัว
ฝ้าอยู่นี่
ทันดี
งาม
ว่าแบบนี้อันนี้เขาก็เฮ็ดไปให้ถ้ากันไปยิงให้มันแล้วติล่ะ
เขาเพิ่งเห็นนะนี่ เขามาได้ดูเขามาดูข้างในแล้วนี่
เย็บ มันหลุด
แล้วคนนั้นจังสิงานการที่ทางงานแล้วคนละ
ถ้าตัวสีขาวมันหลุดอ่ะ
ฮะ
เย็บยัง
ช่างสี่หนุ่ม
ตัวไหนชั้นที่เท่าไหร่
นี่ตัวกลาง
บ่าวนุมาช่วยงานแล้วนะ FC
ที่หลุดอยู่ผืนหนึ่งอ่ะ
เป็นหยัง
บ่ได้หยิบ ตัวที่ขาวไปเบิ่งนะฮะ
ไหนไหนไหน
บ่ได้หยิบฉัน
ต่ำๆนี่แหละไม่ขึ้นไม่ได้อยู่สูงหรอกไม่อยู่ชั้นล่างไงชั้นที่สองนี่แหละ
อันสองหรืออันสามนี่แหละ
ประมาณนี่แหละ
หยิบบ่เบิดน่ะ
อันแรกนี่แหละนะมองไม่เห็นนะ
เอออันแรกอะนะอันแรกจงโปงกับพูน ชั้นเก้าชั้นเก้า
จิโกก็ยิง
ขึ้นไปนั่ง
อันแรก
สกรูแล้วนะตอนนี้
ไม่ได้เย็บ
เย็บบนนั่งร้านเลย
เย็บกันด้วย เห็นหูจงโปงอยู่
แค่พูดจงโปงเลย โอ
เออ้ หูจงโปงอยู่
ผู้ใดเฮ็ด
พวกเจ้าก็เย็บให้มันแล้วสิ
ทีมงานวุ่นวายกันช่างทำงานต่อนะคะทุกคน
กูสี่ตัวยิงได้สามตัว นอกนั้นหลุดหมด
ในเวลาทำงานของทีมงานเขาแล้ว
โอ้ลมดีแท้
อยากไปเพิ่มไหม
เนาะ
เย็นสบายเนาะ
อยู่นี่ลมดีขนาด
เออลมเข่าสองมือแล้วเด้อพี่น้อง
ว่าตัดทีเดียว
เพื่อ
มีขั้นหนีบนี่แหละ
รวบรัดในตัดตอน ลูกหมูเลย
ที่จะไปใช้สายการจะมุ่งใส่หมดตีบอก
บ่าวนุหน้าตาสดใสขึ้นนะ
มัน
เนาะ
สิมาตื่นเศษหลายเนี่ยพี่ดีเดี๋ยว
หน้าตาสดใสขึ้นนะเนี่ย
ถูกป่ะ
มันตัน
นับดู
หุ่นผอมลง
ไอ้ที่มันตั้งกันเป็นตัว
ตัวใด
ที่มันตั้งกัน
บอกว่าผมได้แต่ใดมา
รอบนี่
1 2 3
แม่บอกว่า
ตั้ง
4 5
ตั้งตรง
ผมลูกหม
เจ้าได้แต่ใดมา
6 8 9 10 11 12
ผมได้แต่ใดมาโอ้ยแม่ก็ถามเนาะ
ฟังละ 12
ใส่หัวข้อแล้วเรา
ฟังคุณเป็นดัน
ด้วยกันบ่
ว่าไอ้เป็น
<laughs>
ด้านหน้าไหมด้านหน้า
ลูกตัวเองแท้ๆถามมาได้
อ๋อ ด้านหน้าด้านหลังนี่ใส่ว่าสี่ตัว
อ๋อเหรอ
ฮะ จัก
12 24 บวก 8
1 2 3 4 5 6
บโน
32
ถ่ายคลิปแล้วบ่
9 10
<laughs>
1
ชาร์จแบตผม
เออ มันสดใสขึ้นเนาะ
ก็ใส่ขอบบ่หาม
2 5
12เด้ฟังละ12เด้
เป็นหยัง
8 9
เอ้ย
11 2 3
อันนี้ก็ทำงานกันอยู่4 คน
พี่เอาน็อตดำดิพี่
4 5
เด้อนะ
เอาน็อตดำ
เขาช่วยกันเขาช่วยกันทีมนี้
7 8 9 32
32
ฟ้าบรรยากาศดีแฮมมือนี้เนาะ
32
30 ตัว 80
แบบที่
จะ10 เซนมันจะได้40 ตัว
โอ้ยนางรานเพิ่นก็ได้
เห็นปะ เพราะว่าเขาตัด 80
แป๊บนึงแล้วละหันออกกัน
ไม่ได้ตัดแบบที่
80
มันกล่อง
ตั้งอยู่ติ
แผนกเนี่ยอันนี้แผนกโอ้ยนี่
ฮะ
ตั้งอยู่บ่
พี่
นี่แผนกโอ้ย
มาครับ
แบกลองใจมันก็แบกลองใจเจ้
นี่ อ๋อ
มันเกิดไปแล้ว
อ๋ออ๋ออ๋อ โอ้ยบรรยากาศดีเนาะ
58
อืม
ความจริงแล้วมันต้อง 20แล้ว
อุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดูฉัตรสวยมากเลยฉัตรสวย
ต้องมาดีนะครับแต่พอต้องตั้งแต่ลงมาครับ
สวยแล้วเฮ็ดแล้วก็สวยเลย
ฉัตรสวยมากเลยเนาะดูขึ้นแล้วนะ
พี่แอน
16ชั้นจ้า
ขี้หลงขี้ลืมหรือเปล่า
ฮะ ใครลืม
ไม่รู้
ของใคร
เดียว
อ๋อใช่มันเกิดอะไรขึ้นไปดูสิ
ไม่ดีแอดชิดว่าฮูโจงโปง
อะไรตัด
อ๋อ
อยู่
เลยมั่งหลัง
อ๋อบอก
เราค่อยมาซ่อมทีหลัง
เลยมาก
อ๋อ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 
ตัด 40
แอดชิดว่าฮูโจงโปงลืมเก็บ
โอ้ โอ้บอก ไม่เป็นไรเรายังไม่ถึงวันแก้ได้
ซ่อมได้
เออซ่อมได้ซ่อมได้เนาะ
อ๋อ นี่
อ้าว
เราก็ต้อง
ตัด 40
ไปเรื่อย
อืมอ่ะบานเฮ้ยบานเฮ้ย
ตัด40ลงตัวแล้ว
อืม อันนี้ก็ฝากเป็นกำลังใจให้กับทีมวุ่นวายการช่างเด้อมีสี่หนุ่มนะบ่าวมืดบ่าวนุแล้วก็จิโกชิดปากแปรนะ FC บ่าวบ้านนา นะคะ มาช่วยกันเขาเรียกว่าใส่ฝ้านะ FC
ได้แล้วบ่
ใส่ฝ้าอยู่ที่ศาลาตั้งพระ
ได้ขึ้นเบียดนะ
นะคะ
ไม่ได้ยิงงาน
อืมอันนี้ยังนี่
โอ้เป็นไง
นี่หัวหน้าป่ะนี่
หัก
โอ้หัวหน้าเพิ่นน่ะนี่
นี่นะไม่เป็นไรค่อยๆยิงขึ้นไป
หัวหน้านะ
มันไม่ได้นี่หรอก
จ้ะ
เด้มันได้
หัวหน้า
เอามาใคร
หัวหน้าโหลดคลิปก่อนเด้อให้ลูก
ไม่ขึ้นหรอก
ให้ลูกเตรียมงานก่อน
และอันนี้ยังไงนะไอ้ตรงซี่นี่เลยเหรอ ตรงล็อกนี่เหรอ
อืม
ใช่ตรงนั้นแหละแต่ตัวตั้งอะตรงนั้นแหละ
โอ้โหดูบ่าวนุฮะดูบ่าวนุนะพี่น้องเนอะ
เอาใช่
โอ้โหดูบ่าวนุฮะ
แล้วก็ใส่อีก3เส้นอ่ะ บนล่างกลาง
นี่ไง
เส้นยาว
อ๋อ
อืม
ไว้รับแผ่นไง
เมื่อกี้ขอบนี่ถูกไหม
เอาให้สื่อกันสิ
เราลองคิดดูออกมาสวยเนาะ
ไอ้นั่งร้านอีก
สวยเนาะ
อันนึงไปไหนอะ
อืม
เออแต่บางทีฟ้าทาสีแล้ว
เออ
ใส่ก่อน
แล้วจังสีงาม
เออนั่นแหละ FC อ่ะ
ไว้เลย ใส่ก่อนได้
อันนี้ก็เป็นการทำเขาเรียกว่าศาลาตั้งพระ ใส่ฝ้าเพดานด้านบนเนาะ
แนม
นะคะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณ FC ท่านมากค่ะสวัสดีค่ะ